สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกล้องมาลดล้างสต็อกนะครับ ตัวนี้ เป็นของ Rifle Scope นะครับ ตัวนี้เป็นของมือหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ของแถมก็จะมีฝาปิดหน้าเลนนะครับ ผ้าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ขาจับราง 11 มิลนะครับ ตัวนี้แถมให้นะครับ เหมือนกล้องตัวอื่นๆทั่วๆไปนะครับ อุปกรณ์ของแถม ก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เหลือของอยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคาเพียง 600 บาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ ตัวนี้ เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้สเปคนะครับจะอยู่ที่3ถึง9คูณ40นะครับ ตัวนี้ก็กำลังขยายอยู่ที่ 9 เท่านะครับ หน้าเลนก็ 40 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นปรับนอกนะครับ สามารถปรับขันฝาตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีปุ่มให้หมุนนะครับ ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับ หมุนเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ ปิด กันน้ำกันอะไรเข้านะครับ กัน เคลื่อนด้วยนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ซูมได้นะครับ ตัวนี้ 9 เท่าหน้าเลน 40 มิลนะครับ ราคาเพียง 600 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ที่ 600 บาทนะครับ สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเลยนะครับ ID Line ก็ตามนี้เลยนะครับ จะใส่ ID ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใส่แอดหรือว่าจะใส่ ID เป็นเบอร์โทรก็ขึ้นนะครับ ตัวนี้ของเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ราคานี้รีบเลยนะครับ 600 บาทนะครับ สนใจก็แอดไลน์นะครับ ขอบคุณครับ